เก๋ง5คัน ราคาไม่แรง มีทั้งแนวเลโทรไม่เลโทรครับ ท่านไหนชื่นชอบรถแนวนี้ตามเข้าไปดูในคลิปเลยครับ มาเริ่มดูกันที่ BMW E30 กันครับ รถปี 1994 นะครับ คันนี้ใครสายเลโทร ยุโรปก็ลองดูครับ เครื่อง M40 ครับ เกียร์ออโต้ รถขับได้ปกติแอร์เย็น เบรกดี ภาษีเต็ม เล่มทะเบียนพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ สนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ คันนี้อยู่แถวเซ็นทรัลเวสเกต บางใหญ่นนทบุรีครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาซื้อขายจ่ายตังกันหน้ารถนะครับ ต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู BMW 323i SE เป็น E46 ครับ คันนี้รถปี 2002 ตัวท็อปสุด ตายยกแท้ รถสีดำเดิมโรงงานไม่เคยกลับสีของแต่งแน่นๆ พวงมาลัย M Multifunction คุมเครื่องเสียง Cruise Control ใช้งานได้ครบ หัวเกียร์ F10 แต่งคาร์บอน เครื่องเสียงจอ2ดินบลูทูธเปลี่ยนมาใหม่มีกล้องหลังด้วย ล้อ BBS ขอบ 18 ไฟหน้าวงแหวนแต่งไฟใสวิ่ง ชุดทริมภายในสีดำทั้งหมด ลายไม้เดิมมีให้ครบครับ เจ้าของแถมไปให้ด้วย เจ้าของว่างั้นนะครับ ช่วงล่างของ 330 ครับเนิบช่วงล่างแน่นไม่มีดัง เครื่อง M52 6 สูบเดิมติดรถเครื่องดีมาก เดินนิ่มกริบแรงวิ่ง 200 สบาย ดูจากรูปที่โชว์ก็วิ่งอยู่ประมาณ 170-180 ครับ เพิ่งเปลี่ยน Air Max และไดชาร์จมาใหม่ เกียร์ออโต้ทิปโทนิกบวกลบ แยกออยเกียร์มาแล้วครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบ ขับทางไกลสบาย เบาะคู่หน้าไฟฟ้าภายในสวยสะอาดดูแลดีมากม่านหลังไฟฟ้าครับ ภาษีปี 69 ราคานี้ก่อนเก็บสีกันชนหน้าหลังครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นก็คือมีงานเก็บนะครับ ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 139,000 บาทครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะภายในก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่ลำลูกกาคลอง2ปทุมธานีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ Nissan Tiida 4 ประตูครับ รถปี 2006 เป็นตัวท็อปสุด เครื่อง 1.5 น่าจะเขียนผิดนะครับ เพราะตัวท็อปสุดต้องเป็น 1.8 พอดีแป้นพิมพ์นะเลข 5 กับเลข 8 มันอยู่ข้างบนกับข้างล่างกัน มืออาจจะโดนไม่ดุเต็มที่ครับ ก็ลองสอบถามเจ้าของดูอีกทีหนึ่งนะครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก สีสวยเงางาม ภายในสวยเบาะหนังแท้จากโรงงาน ใช้ 2 ระบบครับน้ำมันและแก๊ส LPG ก็เหมาะกับสายประหยัดครับ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบไม่ขาด ราคาเจ้าของเปิดไว้ 63,000 บาทครับ สนใจไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Nissan Teana กันครับ 230 JS ปี 2008 ครับ คันนี้ เครื่อง V6 เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ 280,000 กว่าครับ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องดีปกติ เกียร์เปลี่ยนนิ่ม แอร์เย็น มีแอร์หลัง มีม่านหลัง ภายในสวยสะอาด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ บอดี้สวยเดิม ล้อแม็กเดิมโรงงานยางดี ล้ออะไหล่อยู่ครบ ภาษีปี 68 ครับ เจ้าของระบุไว้ว่าขายราคาที่ 99,000 บาทเน็ตนะครับ ก็คือไม่ได้ลดแล้วครับ ก็ลองไปคุยกันดูครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูก็ได้ครับ แต่ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งคันนี้อยู่แถวโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองนนทบุรีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ คันสุดท้ายครับ Toyota Crown MS 133 รถปี 1991 เจ้าของเขียนไว้ว่ารถชื่อผมเอง หมายถึงเจ้าของนะครับ ไม่เกี่ยวกับช่องนะครับ เครื่อง 1JZ สมบูรณ์มาก เกียร์อัตโนมัติ แอร์เพิ่งทำมาใหม่ ของเหลวสายพานเพิ่งเปลี่ยน สีสวย ภาษีปี 69 ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 68,000 บาทครับ ใครสนใจมองหาอยู่ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงอีกทีนึงครับ ต่อรองซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่บางนากรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ช่วงบอกทริค มาดูอัตราสิ้นเปลืองของเครื่อง 1JZ เบนซินครับ พอดีเห็นรถในคลิปนี้มีเครื่อง 1JZ ก็เลยเอาอัตราสิ้นเปลืองมาให้ชมกันครับ มาให้รับทราบกัน แต่นี้ก็คือ 1JZ ภาพรวมๆนะครับ JZ จะมีหลายรุ่นปีกย่อยอยู่ครับ อยากรู้จริงๆก็ต้องไปถามเจ้าของรถนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ 1JZ ภาพรวมในเมืองก็คือ 6-8 กิโลลิตรครับ อันนี้คืออัตราการใช้งานจริงนะครับ นอกเมือง 9-11 กิโลลิตร เฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ 7-9 กิโลลิตรครับ ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลไว้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ